สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แล้วที่เราจะได้มาชมมาเชียร์ศึกมวยไทยสถานบ้านบึงนะครับ เย็นวันนี้นะครับเตรียมตัวเดินทางมากันได้เลย มาชมมาเชียร์กันติดขอบเวทีนะครับ ทั้งหมด 15 คู่นะครับ มาชมกันให้สนุกนะครับ มีความสุขกันกับ มหกรรมกีฬาศึกมวยไทยสถานบ้านบึง รับประกันคุณภาพไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็เตรียมตัว ออกเดินทางกันมาได้นะครับ ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ผม ชนยันแดงมวยไทยนะครับ ก็ ชกเป็นคู่ที่ 9 นะครับสำหรับใครที่ ชอบนะครับบทบาททางด้านการชกมวยของผมผอ.ชล บัวไขก็มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้พบกับทางด้านแสนแสบเมืองชลนะครับ ค่ำคืนนี้ เจอกันแน่นอนนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะแพ้ ใครจะชนะมาลุ้นมาเชียร์กันติดขอบเวทีนะครับ ทั้งหมด 15 คู่ด้วยกันลุ้นกันแบบสนุกนะครับ มาติดขอบเวทีกันนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดเตรียมตัวเดินทางมากันได้เลย วันนี้นะครับถือว่าเป็น อีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะได้มาพบปะเจอนะครับกับมหกรรมกีฬาศึกมวยไทยสถานบ้านบึงนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทางด้านผู้ที่การสนับสนุนหลักนะครับ โดยทางด้านตลาดบ้านบึงไนท์มาร์เก็ตนะครับทางด้านคุณวินเลนเจอร์นะครับเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนหลักนะครับ ประกบคู่โดยทางด้านศึกวันยันแดงนั่นเอง หรือยันแดงมวยไทยนะครับ รับประกันความคู่ขี้สูสีความสนุกนะครับสำหรับวันนี้ท่านที่ยังไม่ทราบยังไงก็ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ช่วยแชร์กันไปแชร์กันไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ให้การ สนับสนุนนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อๆกันนะครับ กับมหกรรมศึกมวยไทยสถานบ้านบึงในครั้งนี้ กีฬาคือความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ มีกีฬาที่ไหนย่อมมีความสัมพันธ์ที่ดีที่นั่นนะครับสำหรับวันนี้เรามาเติม ความสุขเติมพลังกันนะครับ กีฬาทำให้ เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับ กีฬาถือว่าเป็นยาวิเศษเลยทีเดียวนะครับ หันมารักสุขภาพออกกำลังกายมาเล่นกีฬากันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆท่านนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจกันกับทางด้าน นักกีฬานะครับ ทั้งหมด 15 คู่ด้วยกันนะครับ เรียกว่าสนุกตื่นเต้นตั้งแต่ คู่แรกถึงคู่สุดท้ายนะครับ 15 คู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยนะครับ มาพบกันที่ตลาดบ้านบึงไนท์มาร์เก็ตนะครับตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี สวัสดีครับ